ครับสวัสดีนะครับ สมาชิกห้องสูตรคำนวณ คลิปนี้เราก็จะมาดูกันเกี่ยวกับ2ตัวล่างกันบ้างนะครับว่าในรอบที่จะถึงในวันที่1เดือนกันยายนเนี่ยครับ ตัวเลขคู่ใดนะครับที่มีความน่าจะเป็น น่าจะมา และมีโอกาสสูงสุดนะครับ สูตรคำนวณเนี่ย ที่เราใช้กันอยู่ตอนนี้มันก็จะมีอยู่ทั้งหมด3สูตรนะครับในสูตร2ตัวล่าง ทีนี้สำหรับเพื่อนๆสมาชิกท่านเก่าๆเนี่ยเพื่อนๆก็คงจะทราบวิธีการหานะครับว่าสูตรแต่ละสูตรที่ผมให้ไปเนี่ย วิธีการมันคิดยังไงเอาไปใช้แบบไหน ส่วนเพื่อนๆสมาชิกท่านใหม่ๆนะครับที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพราะอะไรเลยครับ เพราะว่าสูตรเหล่านี้นะครับมันเป็นการหาแบบกว้างๆนะครับกลุ่มของตัวเลข ฉะนั้น ผมก็จะมีวิธีที่จะ ทำให้กลุ่ม ตัวเลขแบบกว้างๆเนี่ยมันแคบลง เพื่อให้เพื่อนๆเอาไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ทีนี้เรามาดูกันเกี่ยวกับสูตร2ตัวล่างสูตรที่1นะครับ เพื่อนๆสมาชิกท่านใหม่ๆนะครับ ถ้าเห็นอย่างนี้ก็จดไว้ด้วยนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจ เกี่ยวกับสูตรแต่ละสูตรไปให้ดีๆนะครับว่าวิธีการมันทำยังไงส่วนเพื่อนๆสมาชิกท่านเก่าๆเราก็มาทบทวนกันดูนะครับว่า ตัวเลขที่เราได้กันเนี่ยตรงกันหรือเปล่า ในสำหรับสูตรที่1นะครับ คือเราจะใช้รางวัลเลขล่างงวดที่ผ่านมานะครับ เลขที่ออกคือ88 หลัก18หลักหน่วย8หลังจากนั้นนะครับเราใช้6ไปคูณ8หลัก10เราใช้6ไปคูณ8หลักหน่วยแยกฝั่งนะครับ ฝั่งด้านนี้จะเป็น หลัก10ของงวดถัดไป ฝั่งล่างด้านนี้นะครับจะเป็นหลักหน่วยของงวดถัดไป เอา8คูณ6 8 6ได้เท่ากับ48มันคือเลข8ครับ8นับเพิ่มไปอีก1ตำแหน่งคือเลข9ครับ แล้วเราวงเล็บปิดนะครับ8กับ9ตามสูตรจริงๆเนี่ยที่ผมเคยใช้นะครับ8กับ9นี้จะเป็นตัวเด่นนะครับตัวเด่นที่สุดใน งวดถัดไป แต่อันนี้เราก็เชื่อใจมันไม่ได้นะครับ เราเชื่อใจมันไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเน้นก็คือกลุ่มตัวเลขที่จะสรุปต่อไปนี้ก็คือกลุ่มใดที่มีเลข8กับเลข9อยู่เนี่ย โอกาสสูงสุด ความน่าจะเป็นสูงสุดมันก็น่าจะใช้ได้นะครับคือ8กับ9หลังจากนั้นครับหลังจากเราปิดวงเล็บแล้วเราเอา8กับ9นี้มาบวกกันเอา8บวก9เท่ากับ17เราเขียน7ครับ7เรานับถอยหลังไปนะครับคือ6ได้8 9 6 7นะครับ ในตำแหน่งหลัก10ส่วนตำแหน่งหลักหน่วย เหมือนกันครับ8คูณ6งวดนี้มันมี เป็น8คู่นะครับมันก็เลยได้เลขที่เหมือนกันก็คือได้เลข8นะครับ8 6 48 8นับเพิ่มไปเป็น9 8นับถอยหลังไปเป็น7ปิดวงเล็บครับ ในตำแหน่งหลักหน่วยที่มันเด่นคือ7 8 9แต่เราเชื่อใจไม่ได้ครับฉะนั้นเรายืดไปอีกครับ จาก9เป็น0จาก7ถอยหลังไปอีกเป็น6ได้6 7 8 9ในสูตรที่1นะครับสำหรับหลักหน่วย นี่คือสูตร1ครับต่อมาคือสูตรที่2สูตรที่2เนี่ยมันจะซับซ้อนหน่อยนะครับเพื่อนๆสมาชิกท่านใหม่ๆก็ทำความเข้าใจกันให้ดีนะครับว่าวิธีการหาตำแหน่งหลัก10แล้วก็วิธีการหาตำแหน่งหลักหน่วยเนี่ย มีวิธีการแบบไหน ในตำแหน่งหลัก10ในงวดถัดไปนะครับถ้าเราจะหา2ตัวล่างในตำแหน่งหลัก10เราจะใช้รางวัลที่1ของงวดที่ผ่านมานะครับโดยใช้หลักแสนแล้วก็หลักหมื่น เอาแสนบวกหมื่นก่อนนะครับได้9บวก4เท่ากับ13มันคือ3หลังจากนั้นครับหมื่นบวกพัน4บวก5เท่ากับ9ผลลัพธ์คือได้3กับ9นะครับเราเอามาบวกกันก่อน3กับ9เท่ากับ12หรือ2ตัวเดียวก็ได้นะครับ2ทีนี้นะครับ เราดึงเลข8หลัก10ลงมา เราดึงเลข8หลักหน่วยลงมา2ตัวล่างนะครับ8 8ดึงมาแล้วเอา2ตัวเนี้ยไปบวกนะครับ2บวก8ตัวแรกได้เท่ากับ10แล้วเอาไปบวก8ตัวที่2ได้เท่ากับ18นะครับ ได้8ตัวเดียว ตั้งไว้ก่อนนะครับ ตั้งเอาไว้ ทีนี้นะครับเราก็จะเอา8ผลลัพธ์นี่แหละครับ มาตั้งเลย8บวกไปอีก3ตำแหน่งนะครับเท่ากับ11ก็คือ1หลังจากนั้นนับเพิ่มไปอีก1แต้มคือ2 2บวกเพิ่มไปอีก5แต้มคือ7นะครับ7นับต่อไปอีก1แต้มมันคือ8แต่เราไม่เขียนแล้วนะครับเพราะว่า8มันมีอยู่แล้ว เราไม่เขียนแล้วนะครับเราจะต้องยืดไปจนกว่าตัวเลขมันจะไม่ซ้ำนะครับโดยนับขึ้นนะครับไม่ใช่นับลง เมื่อได้7 8ไม่ได้ก็เลยต้องเป็น9หลังจากนั้น7บวก9เท่ากับ16ครับเขียน6ในตำแหน่งหลัก10ของสูตรที่2ของ2ตัวล่างนะครับได้8 1 2 7 9 6นะครับนี่คือตำแหน่งหลัก10ของสูตรที่2ส่วนตำแหน่งหลักหน่วยของสูตรที่2วิธีการใกล้เคียงกันครับแต่เราย้ายตำแหน่ง เรา หาหลักหน่วยเนี่ยเราก็จะใช้หลักร้อยของรางวัลที่1กับหลัก10ของรางวัลที่1นะครับ8บวก1เท่ากับ9ตั้งไว้ก่อน 1บวก1นะครับ10บวกหน่วยเท่ากับ2ตั้งไว้ก่อน เอา9บวก2นะครับ เท่ากับ11ทีนี้ครับ จริงๆมันได้เท่ากับ11ก่อนนะครับนี่เท่ากับ11 11ครับหลังจากนั้น8ตัวแรกครับ2ตัวล่างคือหลัก10 8เอาไปคูณ2ก่อนนะครับ8 2เท่ากับ16 11บวก16หรือ1บวก6เท่ากับ7ครับ นี่คือผลลัพธ์ที่ได้มานะครับ ฝั่งนี้ได้8นะครับ ฝั่งนี้ได้7นะครับหลังจากนั้นครับ ในตำแหน่งหลัก10เราดึงมาครับ เห็นไหมครับเหมือนกันครับในตำแหน่งหลักหน่วยเราก็ดึงมาก่อนดึงมาตั้งไว้ก่อน ทีนี้7เอาไปบวกอีก5ตำแหน่งได้เท่ากับเท่าไหร่ครับได้เท่ากับ12 12มันก็คือ2นับต่อไปคือ3 3บวกไปอีก2ตำแหน่งก็คือเลข5นะครับได้เท่ากับ5 5นับต่อไปอีก1ตำแหน่งคือ6ได้5 6ทีนี้เอา2ตัวนี้แหละครับ2ตัวสุดท้ายเนี่ย2ตัวสุดท้ายมาบวกกัน5บวก6เท่ากับ11ก็คือ1ฉะนั้นนะครับในสูตรหลัก10สูตรหลักหน่วยสูตรที่2นะครับเราได้คือ7 2 3 5 6 1 7 2 3 5 6 1นะครับ เสร็จแล้วนะครับนี่คือ2สูตรต่อมาคือสูตรที่3ครับ ดูให้ดีนะครับดูให้ดีนะครับสมาชิก เซตแรกเนี่ยก็จะเป็นสูตรหลัก10ล่างนะครับ อันนี้เซตที่2ก็คือหลักหน่วยล่างนะครับ วิธีการดูนะครับ วิธีการขั้นแรกนะครับสำหรับการหาสูตรหลัก10ล่างสูตรที่3เราใช้หลัก10กับหลักหน่วยของรางวัลที่1นะครับ1บวก1เท่ากับ2ครับ2เอาไปบวกหน่วยล่างของงวดที่ผ่านมานะครับคือเลข8 2บวก8เท่ากับ10ก็คือ0 0นับต่อไปคือ1แล้วก็2ปิดวงเล็บครับนี่คือเซตแรกนะครับนี่คือเซตแรก ส่วนเซตที่2ด้านหลังทำยังไง เราใช้ผลลัพธ์ของตัวแรกนะครับแล้วก็ผลลัพธ์ของตัวที่3นะครับ1 2 3มันก็คือเลข0กับเลข2เอามาบวกกัน0บวก2เท่ากับ2ครับ แต่ตอนนี้เราเขียนซ้ำไปได้เลยนะครับ เราไม่ต้องยืดนะครับเราไม่ต้องยืด ถ้าเลขมันซ้ำก็เขียนไปเลยนะครับไม่เป็นไรเราจะไปสรุปดูว่ามันจะได้ตัวใดบ้างในตำแหน่งหลัก10เมื่อได้2นะครับทีนี้เพื่อนๆก็จะ ต้องคิดซะว่า2ตัวเนี้ยบวกอะไรเท่ากับ10นะครับมันก็คือเลข8 8 นับเพิ่มไปอีก1แต้มเป็น9นะครับ วงเล็บแรกนะครับในตำแหน่งหลัก10ได้0 1 2วงเล็บที่2ได้2 8 9นะครับ ฉะนั้นเราสรุปแล้วนะคือหลัก10ในสูตรนี้มันจะได้คือ0 1 2 8 9นะครับ0 1 2 8 9ทีนี้ในตำแหน่งหลักหน่วยล่ะครับ ในตำแหน่งหลักหน่วยเนี่ยเราก็จะใช้2ตัวล่างนะครับเอามาบวกกันก่อน8บวก8เท่ากับ16ครับ คือ6ทีนี้เราเอา6ไปคูณ2 6คูณ2เท่ากับ12นะครับเท่ากับ12เราดึงเลข2ขึ้นมาตั้งครับ นับเพิ่มไป2ตำแหน่งเป็น3เป็น4นับถอยหลังไปเป็น0เป็น1นะครับเราจะได้5ตัวนะครับ อันดับแรกเราจะได้5ตัวก่อน หลังจากนั้นครับ ผลลัพธ์ตัวนี้ครับ เราก็เอามาเติมครับ ก็จะเป็น6ตัวทั้งหมดนะครับเป็น6ตัว ถึงแม้ว่าเลขมันจะซ้ำก็ไม่เป็นไรนะครับสูตรนี้ ฉะนั้นนะครับในสูตรนี้หลักหน่วยเราได้บทสรุปคือ0 1 2 3 4แล้วก็6นะครับ ได้6ตัวนะครับ ส่วนในตำแหน่งหลัก10ของสูตรนี้เราได้กี่ตัวครับ1 2 3 4 5เองนะครับได้5ตัว เอามาถึงการจับนะครับ การจับตัวเลขหลัก10มาชนกันแล้วก็หลักหน่วยมาชนกัน ในหลัก10หลักหน่วยทั้ง3สูตรเนี่ยเราก็มาดูครับว่าสูตรใดตัวเลขตัวใดที่ชนกันทั้ง3สูตรนะครับเรามาไล่กันตั้งแต่เลข0เลข0มี1สูตรเราไม่เขียนนะครับ เลข1มี2สูตรเราเขียนนะครับเขียนมาที่ตำแหน่งเลข ชนกัน2สูตรเลข2ครับ2ครั้งนะครับเลข3ไม่มีนะครับเลข4ไม่มีนะครับเลข5ก็ไม่มี เลข6ครับ เลข6 2ครั้งนะครับเลข6 2ครั้ง เลข7ครับเลข7ก็2ครั้ง มาถึงเลข8เลข8กลายเป็นว่าชนกันถึง3ครั้งนะครับเลข9ก็เหมือนกันครับ3ครั้ง แสดงว่านะครับในสูตร2ตัวล่างเนี่ยที่ชนในตำแหน่งหลัก10สูงสุดคือเลข8กับเลข9แต่เราก็เชื่อใจมันไม่ได้นะครับ ผมพูดตรงๆนะครับเราก็ยังเชื่อใจมันไม่ได้ว่ามันจะมาแบบนี้จริงๆว่าตำแหน่งหลัก10มันมาเลข8หรือเลข9เราเชื่อใจไม่ได้นะครับทีนี้เราไปดูตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนะครับ0ชนกัน2ครั้ง1ชนกัน2ครั้ง2ชนกัน2ครั้ง3ชนกัน2ครั้ง4ไม่ชนนะครับ5ครั้งเดียวนะครับไม่ชนนะครับ6 6ชนกันถึง3ครั้ง7 2ครั้งครับ8ครั้งเดียว9ครั้งเดียวฉะนั้น ตามสูตรของเรา6เด่นสุดนะครับรองคือมา0 1 2 3 7นะครับ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชอบเลขน้อยคู่จริงๆนะครับเลขน้อยคู่เพื่อนๆคิดว่า 86 กับ 96 จะมาหรือเปล่าครับ เพราะว่ามันชนกันแบบนี้นะครับถึง 3 ครั้ง มันอาจจะมาก็ได้นะครับหรือมันอาจจะไม่มาก็ได้ ทีนี้เราไปดูกลุ่มแหใหญ่นะครับสำหรับ2ตัวล่าง มาดูกลุ่มแหใหญ่ แหใหญ่ก็คือตัวเลขทั้งหมดนะครับ ในหลัก10 6ตำแหน่งในหลักหน่วย6ตำแหน่ง นะครับทั้งหมดเลย6 6มันคือ36คู่นะครับ36คู่ของ2ตัวล่าง ทีนี้เราจะมีวิธีการใดตัดให้เหลือน้อยที่สุดอีกล่ะ เราก็จะไปดูค่า x 10 หน่วยล่างนะครับ วิธีการเราก็คือเราจะใช้เลขหลัก10แล้วก็หลักหน่วยของ2ตัวล่างมาบวกกัน หลังจากนั้นบวกไปอีก6ทุกครั้งไปนะครับ6เป็นตัวบวกบังคับบวกนะครับ6บวก6เท่ากับ12นะครับ6บวก6เท่ากับ12 2เรามาเขียน2ครับ2นับถอยหลังไปเป็น1 2นับเพิ่มไปเป็น3 4 5นี่แหละครับคือค่า x 10 หน่วยล่าง สำหรับเพื่อนๆสมาชิกท่านใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะไม่เข้าใจเกี่ยวกับค่า x 10 หน่วยล่างนะครับว่ามีประโยชน์อะไรนะครับที่ผมจะต้องมาลงให้กับเพื่อนๆสมาชิก คือค่า x 10 หน่วยล่างเนี่ยเราจะเป็นตัวตัดตัวเลขคู่นะครับคู่ของ2ตัวล่างให้เหลือน้อยที่สุดตามสูตรของเรานะครับคือ วิธีการใช้ก็คือ คู่ใดที่มี1 2 3 4และ5เป็นองค์ประกอบของ2ตัวล่างเนี่ย เราเก็บไว้นะครับคู่ใดไม่มีเราตัดทิ้งนี่คือวิธีการตามสูตรนะครับ1 2 3 4 5คู่ใดที่มี1 2 3 4 5เป็นองค์ประกอบเราเก็บไว้นะครับคู่ใดไม่มีตัดทิ้งครับ86ไม่มีครับ80ไม่มีครับ90ไม่มีครับ1มีนะครับ66ไม่มีครับ96ไม่มีครับ81มีนะครับ91มี1 67ตัดครับ82มี2 92มี2มี2มี2อันนี้มี3อันนี้มี7นะครับ87ตัดครับ97ตัดครับ17ตัดไม่ได้67ตัดครับ70ตัดครับ20ตัดไม่ได้21ตัดไม่ได้71 72 73 27ตัดไม่ได้77ตัดครับ มันจะเหลือกี่คู่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 21ใช่ไหมครับ นี่คือคู่ที่เราใช้ค่า x 10 หน่วยไปตัดแล้วนะครับ ไปตัดแล้วนะครับก็จะเหลือเท่านี้ สำหรับ2ตัวล่างนะครับนี่คือแหกลางแหใหญ่คือทั้งหมด36คู่นะครับ แหกลางก็ตัดเอาค่า x ไปตัด ส่วน อีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ คือ ตัวเลขที่จะต้องมานะครับใน2ตัวล่างเนี่ย ตามสูตรของเรานะครับตัวเลขที่จะต้องมาใน2ตัวล่างงวดถัดไปเนี่ย วิธีการใช้สูตรนี้เราก็คือเราจะใช้ตำแหน่งหลัก10ล่างนะครับคูณ2 8คูณ2นะครับ8คูณ2เท่ากับ16 6นับเพิ่มไป7 8 6นับถอยหลังไปอีกคือ5กับ4ฉะนั้นนะครับในกลุ่ม2ตัวล่างคือ4 5 6 7 8คู่ใดที่มี4 5 6 7 8อยู่ คู่นั้นก็น่าจะมีโอกาสออกมาใน2ตัวล่างสูงสุดนะครับ4 5 6 7 8ทีนี้เรามาดู คู่ใดที่มี4 5 6 7 8บ้างล่ะหลังจากใช้ค่า x 10 หน่วยไปตัดแล้วเนี่ยครับ4 5 6 7 8มี81ครับ91ไม่มีนะครับ4 5 6 7 8 2ครับ83ครับ แล้วก็อะไรครับ4 5 6 7 8นะครับ4 5 6 6 2ครับ63ครับ17ครับ71ครับ72ครับ73ครับ27ครับ นี่คือตามสูตรนะครับ นี่คือตามสูตรจริงๆแล้วนะครับเพื่อนๆสมาชิก ฉะนั้นถ้าเราคิดกันตามสูตรจริงๆเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าตัวเลขเหล่านี้โดนใจไหมครับถ้าโดนใจก็เอาไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันไว้ก่อนนะครับ มี81 82 83นะครับ17 27 62 63 71 72 73นะครับเท่านี้เองนะครับในสูตรห้องคำนวณ มันจะมาหรือไม่มานี่อันนี้ก็ให้เพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ และทีนี้ผมอยากจะ เอาแบบ ถ้าให้ผมเลือกนะครับ ผมก็ว่า8มาอีกนะครับ8มาอีกนะครับใน2ตัวล่างเพราะอะไรเหรอครับ คือเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับผมไม่อยากจะเจาะจงนะครับแต่กลุ่มที่เป็นเลข8เดี๋ยวนะ6 7 6กับ7นะครับ6กับ7 6กับ7ก็คือจะมี6 2 6 3 7 1 7 2 7 3นะครับแล้วก็27แล้วก็17ที่ผมคาดว่าน่าจะมาแต่ยังไงก็อย่าไปทิ้งตัวอื่นนะครับ แต่ผมจะใช้วิธีการอย่างนี้นะครับก็คือถึงมันจะมีหลุดไปบ้างนะครับหรือเข้าบ้างหลุดบ้างเนี่ยแต่มันเป็นข้อสังเกตให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้เลือกซื้อสลากกินแบ่งนะครับ วิธีการของผมว่าผมก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับว่า 5บวก8เนี่ย5บวก8เท่ากับ12นะครับไอ้13นะครับ5บวก8เท่ากับ13ก็คือ2 3 4มีไหมครับ2 3 4งวดถัดไปมี3นะครับเห็นไหม แล้วก็8บวก6เท่ากับ4 4 5 6งวดถัดไปมีไหม หรือว่านะครับ เราใช้9คูณ2 9คูณ2เท่ากับ18คือ8อะไรลักษณะประมาณนี้นะ6คูณ2 2 2คูณ2เท่ากับ4 5 2ต่อไปก็คือ2คูณ2เท่ากับ4 5มี4 6คูณ2เท่ากับ12ก็คือ2 3มี3 8คูณ2เท่ากับ16 6 7ไม่มานะครับหรือว่า5 6 7นะครับอยู่ระหว่าง5 6 7อะไรประมาณนี้5คูณ2 5คูณ2เท่ากับ10ก็คือ0 1 9 0 1อะไรอย่างเงี้ยครับ0 9 1เรานับต่อไป3ตำแหน่งอันนี้ก็คือ9คูณ2เท่ากับ18คือ7 8 9นะครับมา8 8คูณ2เท่ากับ6ได้5 6 7ก็ประมาณนี้แหละครับคือว่างวดนี้น่า ถ้าเราตัดกันจนเหลือน้อยที่สุดแล้ว5 6 7จะเป็นตัวที่เด่นที่สุดใน2ตัวล่าง เพื่อนๆสมาชิกพอเข้าใจไหมครับ พอเข้าใจไหมครับ62นี่ก็สวยนะครับ62ส่วน2ตัวบนนะครับเมื่อวานที่ผมสรุปให้ไปเนี่ยผมตัดผิดนะครับตัวนี้ยังอยู่นะครับตัวนี้ยังอยู่นะครับยังอยู่ ผมตัดผิดไปนะครับยังอยู่นะครับไม่ใช่ตัดออกนะครับยังอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณนะครับเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องไปดูบทสรุปอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าจะมีตัวเลขตัวใดกันแน่ ที่จะมาใน2ตัวล่างแล้วก็2ตัวบนแล้วก็3ตัวบนนะครับแต่เพื่อนๆสมาชิกคอมเมนต์มานะครับว่า21เนี่ย อั้นเหรอครับอั้น <laughs> อะไรอั้นซะแล้วมันเป็นเลขอะไรครับผมไม่ทราบนะครับอันนี้มันไปตามสูตรของผมนะครับผมไม่ทราบเหมือนกันว่า21นี้มันคือเลขอะไรนะครับ นี่คือ2ตัวล่างนะครับนี่คือล่างนะครับ มีเวลาก็ไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันไว้ก่อนนะครับยังไงเดี๋ยวก็อีกสักประมาณพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะ ลงให้อีกหนึ่งคลิปนะครับ โอเคนะครับไว้เท่านี้ก่อนขอบคุณครับ